สุดๆเลยครับเพื่อนผมตองเจในวันนี้เราจะมาทำขนุนลอยแก้วกันนะครับโดยส่วนผสมก็จะมีตามนี้น้ำเชื่อมนะครับและพระเอกของเราที่ถ้าเกิดไม่มีอันนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถทำขนุนลอยแก้วได้นะครับก็คือขนุนนะครับ นี่นะครับส่วนขนุนเนี่ยต้องหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ หั่นเป็นถ้าเกิดเพื่อนๆจำว่าหั่นไม่ได้จำง่ายๆนะครับก็คือหั่นคล้ายๆเหมือนหั่นเฟรนช์ฟรายนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้นะครับ ต่อมาเป็นอันนี้นะครับก็คือเมล็ดของขนุนนะครับปกติเมล็ดของขนุนเนี่ยไม่สามารถกินได้แต่ถ้าเกิดเราเอามาต้มมันก็สามารถกินได้เมล็ดขนุนจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเตยต้มมาแล้วนะครับ ต่อมาเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกใส่น้ำเชื่อมลงไปก่อนนะครับ พอเทน้ำเชื่อมเสร็จแล้วต่อมาก็ใส่ขนุนนะครับ และคือใส่ขนุนเนี่ยก็คือตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ และเพื่อนๆดู นี่สิครับมันสวยมากเลยครับ มันเหมือนมีน้ำแล้วก็มีสีทอง ของขนุนนะครับ ต่อมาจะเป็นเมล็ดขนุนนะครับนี่ก็คือเมล็ดขนุนนะครับใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ต่อมาคนนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ ต่อมา สิ่งสุดท้ายเลยนะครับก็คือน้ำแข็งนะครับเพื่อทำให้มันเย็นแล้วก็อร่อยนะครับ หนึ่ง จะใส่ไปกี่อันก็ได้นะครับ จะใส่ไปกี่ชิ้นก็ได้นะครับ นี่ครับและนี่นะครับเสร็จแล้วครับขนุนลอยแก้วนะครับ นี่ครับสวยงามไหมครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ